หนูจีนกับพี่จามาแล้วจ้า กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ
หนูจีนกับหนูจา ตอน ดินสอ หาอะไรอยู่เหรอ ป่านถามหนูจีนกับหนูจา เมื่อเห็นสองพี่น้องกำลังก้มๆเงยๆหาบางสิ่งอยู่ภายในห้องเรียน ดินสอเราหายน่ะ หนูจาเงยหน้าขึ้นมาตอบป่าน เอาของเราไปใช้ก่อนก็ได้นะ เค พูดพร้อมกับหยิบดินสอด้ามสวยในกล่องดินสอของตนส่งให้หนูจา ไม่เป็นไรขอบใจมากนะ หนูจากล่าวขอบคุณเพื่อนแล้วก้มหาดินสอต่อ เคและป่านจึงช่วยกันก้มหาดินสอด้วย เสียงระฆังดังบอกเวลาเข้าเรียน เด็กๆทุกคนกลับเข้าประจำที่นั่ง คุณครูชนะถืออุปกรณ์สำหรับทำการทดลองวิทยาศาสตร์เดินเข้ามาในห้องอย่างพรุงพรัง เอาละเดี๋ยวทุกคนจับกลุ่มกลุ่มละ5 คน แล้วจัดโต๊ะหันหน้าเข้าหากันนะ สิ้นเสียงคำสั่งครู เสียงเด็กๆในห้องต่างพูดคุยกันจับกลุ่มปนกับเสียงลากโต๊ะเก้าอี้ดังประหนึ่งเครื่องดนตรีประสานไม่เป็นเสียง จัดโต๊ะเสร็จก็เงียบๆนั่งได้แล้ว ครูเริ่มทำเสียงดุเมื่อเห็นนักเรียนยังคุยกันเสียงดัง อ้าว แล้วนี่ดินสอใครมาวางอยู่บนโต๊ะครู ครูชนะพูดพร้อมชูดินสอขึ้นเพื่อหาเจ้าของ ของหนูค่ะครู หนูจารีบส่งเสียงพร้อมยกมือแสดงความเป็นเจ้าของด้วยความดีใจ หนูจาเดินออกมารับดินสอไม้จากครูชนะด้วยรอยยิ้ม ดินสอไม้นี่ทำมาจากอะไร ครูตั้งคำถามหนูจาด้วยรอยยิ้ม หนูจาหยุดชะงักแล้วส่งเสียงเบาๆตอบครูว่า ใช่ถ่านหรือเปล่าคะครู ครูชนะส่งยิ้มแล้วหันหน้าไปถามเด็กๆทุกคนในห้อง คำถามของครูทำให้เสียงคุยหายไปเหมือนกับวิทยุที่ถูกปิดสวิตช์โดยทันที ครูชนะจึงเล่าให้เด็กๆฟังว่า ไส้ดินสอดำที่เด็กๆใช้เขียนทำมาจากแร่แกรไฟต์ แร่แกรไฟต์เป็นแร่ที่เป็นธรรมชาติ เป็นอัญญะรูปหนึ่งของคาร์บอนเช่นเดียวกับถ่านหินและเพชร แร่แกรไฟต์มีลักษณะทึบแสง วาว อ่อน ลื่นมือ มีสีดำหรือสีเทาคล้ายเหล็ก แร่แกรไฟต์นั้นยังสามารถนำความร้อนและกระแสไฟฟ้าได้ ดังนั้นแร่แกรไฟต์นอกจากจะใช้ทำไส้ดินสอแล้ว ยังนำมาใช้ทำเบ้าหลอมโลหะชนิดทนไฟ หรือใช้ผสมน้ำมัน ทำน้ำมันหล่อลื่น และใช้เป็นขั้วไฟฟ้าในเตาถลุงไฟฟ้ากันอีกด้วย ในการผลิตไส้ดินสอนั้น จะเริ่มจากการนำผงแกรไฟต์ที่บดละเอียดมาผสมรวมเข้ากับดินขาว และปั้นเป็นแท่งยาว ก่อนนำไปเผาที่อุณหภูมิ 1,200 องศาเซลเซียส จากนั้นจึงนำไปเคลือบด้วยขี้ผึ้ง ซึ่งทำให้เขียนลื่น และสุดท้ายการประกอบเป็นแท่งดินสอก็จะใช้กาวผนึกให้ติดแน่นกับปอกไม้ที่ใช้หุ้ม โดยไม้ที่นำมาใช้ต้องเป็นไม้เนื้ออ่อนพอควร เพื่อทำให้เหลาง่าย
ตัวอักษรภาษาอังกฤษตรงนี้ย่อมาจากภาษาอังกฤษคำว่า hard and black คือแข็งและดำ HB เป็นดินสอที่นิยมใช้กันมาก ส่วนดินสอที่มีตัว B 2B หรืออะไรก็ตาม จะเน้นส่วนผสมที่มีแกรไฟต์มากขึ้น พูดง่ายๆก็คือดินสอที่มีตัว H มาก ยิ่งจะทำให้สีมันอ่อนลงเรื่อยๆ แต่ว่าตัวไหนที่มีตัว B มาก 2B 3B 4B มากยิ่งยิ่งขึ้น สีมันจะเข้มมากขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อครูพูดจบ ครูก็เดินแจกใบงานวิทยาศาสตร์ให้เด็กๆแต่ละกลุ่ม เด็กๆทุกคนต่างช่วยกันทำงานที่ครูมอบหมายให้อย่างตั้งใจ วิชาวิทยาศาสตร์เป็นอีกวิชาหนึ่งที่เปิดโลกกว้างให้กับเด็กๆได้เสมอ